สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้บ่าวฝนกับสาวเดือนมาขึ้นภูพี่น้องมาหาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง
มาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง
ครับผมเฮามาลุ้นมาชมกันครับมื้อนี้เห็ดสิออกบ่ฝนตกแล้วประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละครับ
อยากแห้งเนาะแห้งเกิน
มื้อนี้ก็ ผมเฮาไปลุ้นมาชมกันเลยครับมื้อนี้เห็ดหยังสิออกแน่เนาะมื้อนี้มาเบิ่งครับมาซ่อมเบิ่งครับซ่อมเบิ่งป่าครับผม
ไป
ไปดูกันเลยครับ ครับผมพี่น้อง เข้ามาจุดแรกก็มาพอนี่เลยนี่ครับเห็ดขาวดินเนาะ เห็ดขาวดินกำลังขึ้นเต็มเลยนี่สาวเดือนกำลังเบิ่ง
เปียก
มาบ่ทันแน่ฝนเปียกแห้งพี่น้อง
เปียกฝน
เต็มเลยครับหลายจุด
โอ้โหโอ้
เต็มเลย
เป็นกลุ่มนะคะ ออกเป็นกลุ่ม
เป็นฝูงเลยนี่
เป็นกลุ่ม
ออกเป็นกลุ่ม
<laughs> เก็บเลยเด้อจ้ะ
เก็บเลย
ถุงมือบ่ได้ใส่
ถุงมือก็บ่ได้มาแบบเปล่าๆเนาะพี่น้องฝนก็สิตกมืดตึ๊บอยู่
นี่ตั้งที่อ้ายี่
น ทั้งหลายครับเลย
เปียกหมดพี่น้อง
มันเปียกมันอันนี้หมดเลยมันเปื่อยแน่เนาะ
คือบ่จับให้ข่อย
จับอยู่
มันบ่จับไง นี่
บนดอกนึง กำลังขึ้นแซวเลยทีนี้กำลังออกแม่กำลังเปื่อยกำลังอะไร
เบิ่งที่ล่ะเปื่อยพี่น้องโอ้ยเอาบ่ได้บ่ค่ะ
โอ้ย ได้อยู่ดอก
ได้บ่ไปฮอดเฮือนเฮา
พอแกงได้อยู่ โอ้
โอ้
เต็มเลยพี่น้องเลย
โอ้ยกำลังโอ้ยปิดไว้ก่อน
กำลังขึ้นเต็มเลย
กำลังขึ้นกำลังขึ้นโอ้ยหลุดมือ
นี่
นี่ก็ได้
ดอกนึง
มาเนี่ย
ดอกนึงกำลังจุ่ม กำลังขึ้นเนาะใบตองมันหนา
อยู่ในใบตอง
เอาดอกเอาใดเด้อพี่น้อง แต่ไปเคลียร์ทับเขาเห็นแล้ว
ลงไปเคลียร์
สี่ดอกนึงสี่ในนึงอุ้ยน่ากินแบบนั้น
ตายแล้ว
โอ้ยบ่แม่นปวด มาเป็นดอกเห็ดพี่น้อง
<laughs>
พี่มันนี่แซวเลยนี่ โอ้ยเจ๋ง
อุ้ยได้อยู่บ่
ได้
ก็นั้นบ่ได้ดอก
นี่โอ้ยวายจริงนะพี่น้อง ได้อยู่
อืม
น่ากินน่ากิน
จุ่ม
ได้อยู่น่าจู้
เด้อพี่น้อง ไว้จริง นี่จ้ะ
ถ้ามีคนยางเลยนี่
เสียดายเด้ฝนตกถือพี่น้องนี่
คนบ่ถือยังงามอยู่ได้อยู่
บ่ได้ดอกอ้ายนี่
ได้อยู่ดอก แต่ฝนบ่ถือก็งามอยู่แหละ
นี่
โอ้ยเป็นฝูงเลยพี่น้องเป็นฝูงเลย
อุ้ย บอกว่าเป็นกลุ่ม
โอ้เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มก็เป็นกลุ่มใช่ไหม พี่น้อง
นี่เน่าถิ่ม โอ้เสียดายเนาะฝนถือ
จุดแรกเลยพี่น้องยางเขามากกับพอเลย
ได้บ่ เดี๋ยวหุ่น
เป็นไง จูมเลย
โอ้ย
โอ้ย ถึงฝน
อิหยังบ่ บ่ได้บ่ได้
เสียดายเนาะ
หลายเด้น่ะขูดเบิ่ง
อุ้ยเต็มเลยพี่น้อง
โอ้ย
อู้นแต่ห่ม
โอ้ โอ้ย
ได้บ่น แต่อยู่นี่แข็งอยู่
โอ้เสียดายเนาะ
นี่
นี่อยู่ใบใหม่ถมพี่น้อง
นี่ดิ
ใบใหม่ถมจ้ะ
เต็มเลย มาคือ
เยอะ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 อีหยังล่ะ
หมดกระน้อย
หมดอย่างหูกัดเลยนี่ บ่เอาดอก
เปื่อยแต่อยู่ดอกนึง
เสียดายเด้ อยู่ใต้ใหม่อยู่ใต้ใบใหม่บ่เคลียร์ก็บ่ได้เด้อจ้ะนี่ ใบใหม่เป็นสารโทกล่อง โอ้ยข้อยก็ว่าอยู่ดอก
ตอนเอาเก็บ
เนี่ย
นี่เด้ดอกนึงผมอยู่
อุ้ยพี่น้องนี่
ใหม่ถุง หลายคักเลย
ออกแล้วออก
ย่าพอแล้วเด้อพี่น้อง
จะปากบ่ได้ก่อน
อย่าทั้งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ทั้งที่เพิ่นสิได้เงิน
นี่พี่
โอ้ยหลายคักเลยแต่ใบตองเนาะ ใบตองมันหนานะฮะอีกหลุดแล้ว
ไม่จัน บ่ได้ดอก
เปื่อยเอาตัวที่ใดนะ แถว เด้อ
ไหน
ขาวๆนี่ แต่ใบตองเป็นเออได้อยู่ดอกแข็งเป็ก หลายหลายหลาย
นี่ก็เน่าทิ้มนี่โอ้นั่นเอ้ยนี่ดิ
กระตุกตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่นนี่เต็มเลยฝุ่นข้างในนี่ ไปดู พี่น้องขาวๆกำลังงามๆอยู่ คือมันชื้นแห้งเนาะเห็ดพวกนี้มันมาความชื้นแห้งอยู่แล้วแหละ เลย
นี่นี่
พี่น้องเก็บเท่าเดือน
ก็ว่ามันบ่เห็นเขาว่า
เห็นอยู่ชัดอยู่ดอก กลางเว้นก็คือกลางคืนดอก ชัดแจ๋วอยู่ กำลังงามเลย พี่น้อง
เด้อ
นี่ดอกนี้งามคักเลย
แทนกล่อง งามโอ้ยโอ้ยตกมือ
ตัวจูมันก็มี
นี่จังสี่พี่น้องนี่
กำลังขึ้นนิดหน่อยเต็มเลย
นี่นี่ให้เพิ่นเบิ่งนี่
หน่อยเต็มเลย
นี่พี่
จุดหนึ่งนี่น้อง
พี่
กำลังขึ้น
ตัวนี้เอาได้
เริ่มเก็บ
ตัวนี้ทุ่มไว้ก่อน
ยานยังได้หนึ่งยานฝนตก
แม่น ฝนสิตกแล้วพี่น้อง
ฝนคึมมาให้หมด พี่น้องดอกงามๆมันแข็งอยู่เลยพี่น้องนี่ แต่เพิ่นจะตึกฝนเมื่อคืนแล้วนี่ ฝนแห้งเนาะเมื่อคืน จับกบจับอึ่งกันแซวเลยเมื่อคืน นี่พี่น้องดอก นี่พี่น้องไล่เติบแล้วจุดเดียว
หมเดียว
ครับลุยข้างในกันต่อพี่น้อง นี่พี่น้องมาพอฟุ้งแล้ว ขาวดิน เกิดเป็นกลุ่ม ปุ่น งามๆเลยดอกงามๆเลยดอกนึง นี่ได้แกงแท้ละมื้อนี้
นี่
ได้แกงแท้ กี่ดอกนึงเช้าเดือน
โอ้ยเน่าแม่มันเน่าเปื่อยพี่น้อง
ขอบคุณ
เสียดายดินี่จ้ะ
ข้างหลังก็เน่า
เปื่อยถิ่มดอกบักใหญ่หนึ่ง
ดอกใหญ่
เก็บไว้ เสียเพิ่น
มีดอกนึงได้อยู่นี่เช้าเดือน
จุ่มๆจุ่ม
เห็นดอกช้างแต่เป็นกัน นี่ได้อยู่ พื้นดินหมดเนาะฝนตก เป็นหยัง
ไปหยังล่ะ
นี่ดอกงามเลย ถึงน้ำซื่อดินยังแข็งอยู่เลย คุณดอกนี่ นี่ โอ้ย ไกลแน่เด้อพี่น้องอุ้ยดอกจุ่ม
แน่นๆแข็งปึ๊ก ใบใหม่
นี่พี่น้อง
อยู่ใต้ใบใหม่
แต่ใบใหม่เต็มเลยใบใหม่มันหนานำเด้ ใบใหม่ก็ถึงอยู่
นี่ ตัวหน่อยตัวหน่อย
อุ้ยแซวเลยดอกจุ่มๆหน่อยๆกำลังขึ้น พี่น้องดอกนึง แต่ใบตองก็หลายอยู่เด้อบ่ค่อยได้เคลียร์
นี่ว่าเอาไว้เพิ่นออกเลย
ไว้เพิ่นออกเลยเพราะว่าตัวจุ่มเพิ่นหลายเนี่ย
ขายเห็ด
นี่พี่น้องดอกงามเลย เห็ดขาวดินหรือเห็ดหน้าขาวของเรา นุ่มก็ได้ เช้าเดือนเก็บ เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดิน นี่ดอกหนึ่งพี่น้องไหว้ดิน
เอ้ยโว้ยโว้ยนี่
งานที่มันปากขา
โอ้ โอ้ยนี่จะได้เจ้าออกหมด
นี่แท้พี่น้องเห็ดขาวดินครับ ชัดบ่ดอกนี้ ชัดแจ๋วเช้าเดือนเก็บ ได้อยู่ได้แกงอยู่ตัวจุ่มหน่อย
ตัวหน่อย เน่าหมด
โอ้ยน้องกินหลายครับเลย เรา
ตัวนี้
ได้อยู่
มันเอาบ่ได้บ่เปียกบ่ได้ดอก
แข็งอยู่ด้วยนะ ได้อยู่ดอกหอดกับแกงเลยเฮา
บ่ล้าง
โอ้ยแซวเลยบ่ล้างดอก อุ้ยนี่ดอกหนึ่งแต่ไปต้อง
แต่ไม่ต้องหลาย
ดอกหนึ่งพี่น้อง
บางทีเราโอ้ยเสียดายเนาะ
งามอยู่
ไปกระซาเลย
เราเดือน
นี่โอ้ยดอกไง
นี่พี่น้องอุ้ยนี่ที่แกงเลยเด้อพี่น้อง
นี่ดอกไง
เห็นบ่ มันอยู่แต่ใบตองใบตองมันหนา มันเหยียบไปแล้ววะ นี่เจ้าเดือนเพิ่นถอดดอกหนึ่งพ
นั่นสองดอกู
น
ว้าวกิ่งเขาหล่อ
งาน
พอได้แกงอยู่ดอก
สุดยอดเลยได้แกงอยู่ แกงใส่สมผักติ๋วเนาะ
เก็บผักติ๋วไปนำเลย
นี่พี่น้อง สาวเดือนเคลียร์หงายทองปางงาง
เห็นใบใหม่เพิ่งๆเนาะ เคลียร์เบิ่ง
เคลียร์แห้ง
แม่นอีหลี ของเปิดเบิ่ง
หาเบิ่งเรื่อยๆก่อน
นี่
นี่ซูมซื้อซูมสันละงามเอ้า
หมอนสูงแฮง
เก็บสาวเดือน
พี่น้องเห็ดขาว
ไปแกล้งแทละมื้อนี้แกล้งใหญ่เลย โอ้ยพี่น้องเขาบ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยนี่ นี่ นี่
โอ้ยงามเลยพี่น้อง
สวย
กำลังแซ่บแซ่บใส่สมผักติ๋วใส่น้ำปลาร้าน้อย
บ่น้อยแหละเอานัวๆเลย
ๆบ่ใส่หลายเลย
เอานัวๆเนาะ
แจ๋ว
<laughs>
คุณดอกนึงใส่บ่สาวเดือนพุ่น สองดอกพุ่นสามดอกพุ่นใส่ไม่ได้
นี่แต่ไม่ต้องเนาะ
ดูนี่ใส่ไก่ยังได้พี่น้องเด้อ เขาบ่ถึงครับมันค่า ใหม่เนาะโอ้ย เก็บมาเช้าเดือน
แต่อยู่ กันว่าตกใส่มือนี่น่ะโอ้ย
ฝนตกแห้งเด้เพิ่นเก็บจับอึ่งกันจนว่า
งามแห้ง โอ้ยบ่ได้เลยเปื้อนแห้ง
เปื่อนกระลางเอาดีครับเด้อ
ถุงไว้
นี่พี่น้องดอกนี้โอ้ยชัดบ่เนาะ นี่แข็งๆเลยพี่น้องนี่ งาม ปวดสาวเดือนเพิ่นเคลียร์หาเห็ดมูลอุ้ยปุย อ่ะโอ้หลายอยู่ นี่ดอกนึงนี่
ต้องเคลียร์เนาะบ่เคลียร์ก็บ่เห็น
แผ่นกล่องไปหาเด้อพี่น้องเด้อ สิปิดก็เฮ็ดอยู่ไก่กันหลายโพดนี่สองดอกแล้ว ที่ถ้าพี่น้องไปจู้ไม่หน่อย โอ้ลายตานี่เด้อนี่ จุ่มหน่อยพี่น้อง เอาสาวเดือนเก็บ แกงได้อยู่ นี่งาม
ใบใหม่มันปิดเด้อจ้ะนี่ ใบใหม่มัน
โอ้ใหม่บ้าง
บังหมด น่ะ
ได้อยู่งาม ใส่ผักติ๋วแซ่บคือเขา เสียงยัง
อิหยัง
โอ้ผึ่งหลวง
หายอยู่ไหน
พูดเป็นฝูงอยู่ดิ
มันบินบ่
เขาเอาผึ่งที่นี่
โอ้
เก็บเห็ดนะ พี่น้องคนยินดอกเสียงผึ่งโอ้เต็มเลย โอ้พี่น้อง เขาไปใส่เนาะ สวยงาม จับกบแล้วก็หาเห็ด
เอาทุกอย่าง
บ่ได้รับง่าย
เอาทุกอย่างที่กินได้
นอนก็บ่ได้นอนรับก็บ่ได้รับ หัวใจมันมักเนาะพี่น้องเนาะ
ชัดอยู่
พี่น้องเลยใส่ใบตองไม่ต้องนะ เสร็จสาวเดือนนั่น พอแต่ดอกงามๆ ได้กินถือว่าสุดยอดแล้วช่วงนี้ เดือนมีนา
สวยงาม
นี่
สิเปียกฝนแน่
ได้แกงแต่ละพี่น้อง คุณนะกระตาใหญ่เด้อนี่
ขาว
กระตาหน่อยเด้อ
ขาวล้วน
ยุงยุงกัดน้องสั่นๆในเด้อยุงหลาย กัดหู ยุงอู้ยุงกัดหู
ยุงหลายโพด
ถ้าพี่นาก็บ่ได้เอามาเด้มื้อนี้เนาะ โอ้ยสามดอกสี่ดอก
โอ้ยมาโอ้ยมา
สุดยอดพี่น้องเห็ดขาวดิน สัญญาณที่ดี
สัญญาณ
รออีกจัก3 4 5มื้อ
เอ้า
ถือฝน
ถือฝนคันบ่ถือฝนบ่เปื่อยเลยนี่
ถ้าบ่ถือฝนเนี่ยมันแข็งงามอยู่แล้วนี่โต
นี่สวยขนาด
นี่
โอ้จุ่ม
โอ้ยจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยนี่
พอได้อยู่ดอกเนาะเคลียร์ละ
ได้
นี่
ตอนหนึ่ง
แซ่บนัว
นี่พี่น้องดอกงาม เรื่องเก็บ
จุ่มมันหลายเด้นี่
นี่พี่น้องดอกจุ่ม เก็บเลยปั๊บนี่ ตัวนี้ก็นี่ทีมพี่น้องนี่ บ่ถึงกับ พอแกงได้อยู่แต่ว่าสามสิหอดบานมันกับ เละหมด สาวเลือดเก็บ ช่วงนี้ก็ถ้ามีคนมาป่าที่เขาบ้านพอ ดอก
เอาได้กินก่อนหมู่
เอาสาวเลือดเก็บงามเลย ดอกแข็งๆเลย
งามแฮะ
ยำกรอบกรอบเลยพี่ เอาสาวเดือน มันติดแต่ใบตองนะพี่น้องต้องเคลียร์หาคือว่าอยู่
เคลียร์ก็ถือก็ออกเลย
ตามสิขึ้นจากใบตองได้ครับว่าแหละ เปื่อย โอ้ยยุงหลายโอ้ยยุงหลายครับพี่น้อง นี่ดอกงามๆพี่น้อง นี่แข็งเลย
เปียกฝนได้อยู่ดอก
ได้ยินเปียกฝน นี่ โอ้แกงใหญ่เลยพี่น้องอู้ สุดยอดเลย เอ้ยพี่น้องเนี่ยมันเน่าถิ่มดิ หอยกินจนว่าเน่า หาหมูมันก่อนพี่น้อง พี่น้องดอกงามๆเลย เห็ดขาวดิน กล่องเข้าไปเลยแหละพี่น้องข้างในก็มี
บ่ได้แล้ว
ได้ดอกหนึ่ง
ได้ดอกเดียว
ดอกงามๆดอกใหญ่เลย
แสงก็สิ
แกงนัวๆดอกนี้ได้บ่ได้
บ่
อุ้ยมีดอกเนาะถือฝน ก็บ่ถือฝนมันงามอยู่พี่น้องนี่ถือฝนก่อน พี่น้องดอกงามอยู่ แจ๋วแข็งเป๊ก
แข็งดิจะได้ออก
พี่น้องดอกใหญ่หนึ่ง เอาไปเลือกเก็บ
ขาวจั่ว
ขาวจั่ว
น่า อู้แข็งปึกเลย
กำลังงามเลย
ได้แกงแล้วพี่น้อง
โอ้ได้แกงมักไงแล้วหมานอยู่ นี่พี่น้องดอกหนึ่งมักงามเลยดอกใหญ่เลย
ดอกบักใหญ่เลย
อู้ แข็งปก
ขาเบิ่ง
งามครับ
นี่
สุดยอดเลย
โอ้ยโอ้ย
นี่พี่น้องสองเดือนเก็บดอกมักใหญ่เลย
ปาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีแม่งยังเนาะ อุ้ย
ดังปั้ว
นี่จ้า
เสียงตัดดังโชก
สวย
ครับพี่น้องอุ้ยเสียดายมาบ่ทันเพิ่นนี้เน่าจ่อย ว่ายจ่อย นี่ดอกนี้พี่น้องแป้นของให้เบิ่ง นี่ดอกนี้ได้อยู่ครับ
เน่าเต็มเลย
อุ้ยเน่าหลายดอกนี่เนาะ
เห็นบ่
เห็นอยู่
เนี่ยอุ้ยเขียน
นี่ดอกนึง
เน่า
โอ้ผีเด้อพี่น้องดอกนี้มันเน่าผี
เน่านี่ได้อยู่มั้ง
ดอกหุ่นได้อยู่
นี่
ดอกนี้เก็บมาเลยอู้แข็งปก
แข็งอยู่จ้ะแข็ง
อุ้ยเสียงตัดดังปอก
นู่นดอกหนึงงามแฮงพี่น้อง
บ่ไกลๆนี่พี่น้องดอกงามๆเลย
มา
ดอกบักไง
เนี่ยมาบมาจ้ะมาประจับกบ
โอ้เสียงตัดดังเปาะเลย
สวย
พี่น้อง ลังจูมงาม
จูมจูมจูม
ก็ตัดยากเลย นี่พี่น้องดูดอกงาม
โอ้ก็เห็นตัวหน่อยคนเนี้ย
นั่นคือ
เนี่ย
นี่ดอกงามๆเลยพี่น้องโอ้ย เครื่องเสียบ
อุ้ยอย่ามาว่าอย่างนี้
นี่พี่น้องดอกงามๆเลย
ว้ายขา
เสียบก็แหบ พี่ดอกจุ่มกำลังแซวเลยพี่น้องนี่ นี่เต็มเลยกำลังขึ้น
โอ้ย ดอกนี้เอาด้วยคอ
โอ้
เต็มเลยเต็มเลย
สาวเดือนมาปกไว้กันนะผู้ได้ข้างหน้ากันนี่ดิ อุ้ยไปบ่ได้ค่าเป็นใหม่
อุ้ยอีหยังลูกปลาขาข่อยนี่เห็นบ่เนี่ย
เออเป็นปุ่มเลยหญ้าปักนี่
อีหยังหยาอีหยังสิ
เรื่องเก็บนี่ ชัดบ่ดอกเว้ยบ่ได้
ชัด
มันบ่สู้มันอัตโนมัติเด้ เอ้าสาวเดือนอุ้ยดอกนี้งามแฮงพี่น้องเบิ่ง
งามแฮง
อุ
ว้าว
้ยแกงใส่ปลาหลามเฮาเนาะ
ปลาแดก
ปลาแดก
โอ้บ่ได้ดอก
ปูนดอกหนึ่งได้บ่ แข็งอยู่นะได้อยู่
แข็งจังไดทุ
บ่ ได้ก็บ่ได้เด้อ นี่พี่น้อง เก็บซะเรื่องเดี๋ยวฝนสิตกก่อน เดี๋ยวมันเย็นมาแล้วเด้ นี่พี่น้องดอกงามๆเลยเอ้าสาวเดือนเก็บ
บักใหญ่ดอกบักใหญ่
บ่ต้องฟ้าวแล้วช่วงนี้ฝนสิมาแล้วผมมึงอากาศเย็นๆแล้ว
นี่จ้ะ
โอ้พี่น้องดอกงามๆเลย
เนี่ย
เก็บแล้ว ไป พี่น้อง อุ้ยดอกงามเลยเก็บ
นี่ไก่วะเกียร์นี่
ปูน ไก่ให้ไก่ปลา
นี่นี่ยังสีหน่อยๆเป็นกำลังออก
กำลังขึ้นเต็มเลย
กำลังขึ้นที่ทางน้ำ
ปลาจะพักจะบอกไปเด้อ นี่ดอกนึงพี่น้องเลยตอบกล่องเลยยางเลย ไก่กันแห้งเอ้าเก็บซะด้วยเฮ้ยอากาศเย็นมาแล้วเด้อ เดี๋ยวไปขึ้นรถบ่ทันเปียกนอนเด้อเสาเดือนเก็บ ต้องเร่งมือเด้อพี่น้องช่วงนี้ฝนสิตก เสาเดือนเร็วเก็บ
เป็นโฮมเลยไหมออกเป็นโฮมเลย
ดอกงามๆเลยอู้ดอกแข็งปึกเลย สุดยอดเลย
โอ้ยทำบอก
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องดอกใหญ่ๆเลย
นุดดอกไง งามแฮง
ว้าว ไก่แล้วเด้อกระตานี่ไก่แล้ว
เนี่ย
พี่น้องอุ้ยยังงามเลย
เนี่ย อายุสองดอกต่างกันจ้ะ
อายุ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยนะพี่น้อง
โอ้ยแต่บ่ได้จมถึงเนาะบัด
มีคนจมหอด พี่น้องเอาเจ้าเดือนเก็บเร็ว รู้สึกว่าเย็นเย็นมากเลยเด้
ตกเทละ
ตกอีหลีเดี๋ยวนี้รถก็จอดใกล้นั่นเขารถบ่ทันแท้ๆแหละ
นี่
นี่สองดอกอุ้ยกำลังขึ้น
อยู่ใต้ใบตองแซวเลยพี่น้อง
กำลังจูมแซวเลย เสาเดือนเก็บ
อู้สุดยอดเลยม่วนขนาด เห็ดขาวก็งามเด้อพี่น้อง
สุดยอดเลย
ขาว ตองตองเลย
เอาเสาเดือนเก็บ โอ้ยสุดยอดมีดอกงามๆพี่น้องเบิ่ง
อุ้ยดอกงามแข็ง
ขาอวบๆเลย สัญญาณที่ดีพี่น้องเห็ดออกแล้ว เอาเสาเดือนเก็บจ้า
อุ้ย สุดยอดเลย
โอ้พี่น้องปล่อยแล้วครับเห็ด หน้าขาวหรือว่าเห็ดขาวดินของเราเนาะ ดอกงามๆพี่น้องแข็งโป๊กเลย
โอ้ยตากันสิกิ่ง
เอา ให้เสาเดือนตัด ดินออก
เนี่ย ใช่เลย
งามๆเลยพี่น้อง ครับพี่น้องเห็นละสองดอกติดกันเลย
เก็บแล้วเด้อ
เก็บแล้ว
มาพี่
นี่สัญญาณที่ดีพี่น้อง นี่เป็นสัญญาณที่ดีพี่น้องเริ่มแล้ว
สัญญาณว่าเห็ด
เห็ดดินเริ่มออกเห็ดอื่นเริ่มมีแล้วครับ ต้องรออีก3 มื้อ 4 มื้อ ครับผมพี่น้องพออีกแล้วครับ
เปิดไฟบ่นะ นี่จ้า งามๆเลย
โอ้ยแข็งปวกเลย
แข็งเนี่ย
มันบดชื้นแห้งดิ
ขาวแข็ง
นี่พี่น้องกำลังจูม
อุ้ยพุ่นเด้อ้ายจุ่มนึงงามๆเลยนะเห็นบ่แนมไปเหลื่อมๆนี่จ้ะพี่น้อง
เก็บตรงนี้ก่อน
โอ้ยได้บายเฮ็ดแล้วก็ม่วน นี่ดอกหนึง
โอ้จูมเลยพี่น้องโอ้
จุ่มสวยๆเอาไปแกง
กำลังแสบเลยตัวนี้กำลังแข็ง
แสบแข็ง
พี่น้องงามๆเลยกำลังจูมกำลังแข็ง อุ้ยสิตัดตรงแคบนี่พี่น้อง งามเลยครับ
ไหน
ได้อยู่
ได้อยู่
นี่ครับดอกหนึ่งสวยๆ
อุ้ยแดดเนาะ
แดดนี่แหละ เดี๋ยวฝนจะตกช่วงบ่ายอีกเขา นี่พี่น้องครึ่งตาแล้ว
สุดยอดแล้ว
ตาใหญ่น้ำเด้อ
ถ่ายแนวบ่ถ่ายแน่แหละ
ถึงตาใหญ่ถึงตาไหมน้ำ
<laughs>
ครับผมพี่น้องมื้อนี้ผลงานหมู่เฮามื้อนี้พี่น้องเข้าป่า มายามเบิ่งปลามื้อนี้ โอ้ได้แกงใหญ่อยู่ครับ
มาเลาะหาเบิ่งเห็ดออกบ่
มาหาเบิ่งมาเบิ่งก่อนมาซ่อมเบิ่งมันออกบ่ ฝนตกได้2-3มื้อนี่พี่น้อง ดินซุ่มดินซุ่มแห้งครับดินเปียกแห้งอยู่แต่ว่า
เกินขาด
เห็ดอื่นบ่ทันปลงเนาะออกแต่เห็ดดิน
เกินขาดอยู่พอใจอยู่มื้อนี้เบิ่งติล่ะพี่น้องนี่
โอ้ ยกระตาใหญ่นำเด้อพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งคักๆเบิ่งแหน่อีหยังก็ติดเซล
มันเป็นกระตาหน่อยได้บุญ ได้แกงบักใหญ่เลยล่ะพี่น้องนั่น ถือว่าหมานครับพี่น้องมื้อนี้เกินคาดครับ ครับผมจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้อีสานบ้านนาพาลุยนี่เด้อครับ มื้อนี้บ่าวฝนกับสาวเดือนก็ มาเบิ่งปลาให้พี่น้องแล้วครับมื้อนี้ มีสัญญาณที่ดีครับเห็ดเริ่มออกแล้ว จังใดก็ฝากติดตามน้ำแหน่ด้วยครับ เด้อพี่น้อง ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
น่า
นี่